สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ในคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ เฮงเฮงปังปัง นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปวิดีโอนะครับคำเตือนให้รับชมเพื่อความบันเทิง หรือเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ย้ำ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท นะครับ ตัวเลขทั้งหมดเกิดจาก การคำนวณ และการวิเคราะห์ โดยใช้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านๆมานำมาคำนวณและมาวิเคราะห์หาสูตรนะครับ ส่วนจะเข้าหรือไม่นั้นนะครับ ไม่มีการฟันธง ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีคำว่า 100% นะครับ ไม่มีอัดนะครับ ส่วนชอบตัวไหนมากหรือน้อย การวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ จะชอบตัวไหนก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเอาไว้ในใจนะครับ ขอให้ปังชอบตัวไหนขอให้ทุกคนโชคดีกับตัวนั้นนะครับ และก็มีโชคจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ สรุปนะครับหลักหน่วยล่างนะครับ หลัก10ล่างผมก็สรุปไปให้แล้วนะครับ ต่อจากคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ ผมจะ สรุป2ตัวตรงๆนะเลขท้าย2ตัวเราจะเรียกว่า2ตัวล่างตรงๆนะครับ ลงให้เลย แล้วก็เอาไปเทียบกับสูตรดับนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ อันตัวนี้ผมปรับเปลี่ยนในส่วนของหลักหน่วยนะครับ ไหนๆก็เรียกว่าวัดกันแล้วนะครับ วัดกันแล้วก็ วัดแบบมีหลักการ หลักการในที่นี้คือการคำนวณออกมานะครับ การคำนวณคือหลักการ ตายตัวเช่นว่า1บวก1ได้2 2บวก2ได้4นี่คือหลักการที่ตายตัวนะครับ แต่สูตรมันมีโอกาสพลิกผัน สูตรไม่มีตายตัวนะครับทุกคนนะ ผมนะครับเทียบให้นะครับ ที่จริงมันเดินยาวมากว่านี้นะครับ แต่ผมจะเทียบให้ตั้งแต่เฉพาะปี 65 เป็นต้นไป ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าทั้ง3สูตรนี้สูตรไหนจะเดินดีกว่ากัน และจะตีคู่กันไปได้กี่ งวด กี่วัน นะครับ นี่เริ่มรันตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ 17 มกราคมออก 92 นะครับ มันชนเลข 2 ตัวเดียว นี่คือตัวชน นะครับ นี่คือตัวชนนี่คือผล นะครับทั้ง3สูตรครับชนกันที่เลข2ผมว่าถึงน่าสนใจไงครับ3สูตรนี้ชนที่เลข2ที่หลักหน่วย ออก92นะครับงวดต่อมาครับวันที่1กุมภาพันธ์ทั้ง3สูตรนี้ชนที่เลข0ตัวเดียว นะครับ อันนี้ไม่ได้เอ่ยถึงตัวรองเลยนะ3สูตรแน่นอนมีตัวรองแน่นอนนะครับ ชนที่เลข0ตัวเดียวออก30นะครับงวดต่อมาวันที่17กุมภาชนเลข7ตัวเดียวทั้ง3สูตรครับทุกคนนะครับออก57ครับ งวดวันที่1มีนาครับชนเลข7ตัวเดียวอีกแล้วครับออก07นะครับอันนี้คือความบังเอิญที่สูตรมันมาชนกันนะครับผมไม่ได้แก้ปรับเปลี่ยน หรือว่าอยู่ดีๆแล้วเขียนขึ้นมาให้มันชนกันนะทุกคนไปไล่ย้อนดูนะครับใครชอบสูตรไหนเลือกไปคำนวณกันได้นะครับอยู่ที่วิจารณญาณของใครของมันนะครับไม่จำเป็นต้องเอามาเทียบชนเหมือนผมก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าสูตรทั้ง3สูตรเนี่ยสูตรไหนเดินดีกว่ากัน นะครับสูตรไหนเดินยาวมากว่ากันและสูตรไหนเดินสั้นกว่ากันเรียงลำดับให้นะครับและมางวดนะครับล่าสุดนะครับทั้ง3สูตรชนเลข3ตัวเดียวทุกคน ออก03ครับวันที่16มีนา นะครับ ผมไม่ได้การันตีใดๆทั้งสิ้นนะครับว่างวดวันที่1เมษาเนี่ย จะชนกันกี่ตัวนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เทียบ นะครับ และ ถ้ามันชนกันแล้วผมไม่ได้รับรองว่ามันจะมาตามที่มันเคยมานะครับ ทีนี้มาดูเลยครับ สูตรที่1สูตรที่1มาจากสูตรนี้ นี่ครับสถิติ มาจากสูตรนี้ครับ งวดวันที่1เมษาครับได้1249ผมอนุญาตเขียนนะครับ นี่ขนาดเขียนยังขออนุญาตเลย1 2 4 9นะครับขอให้เรามาเจอทั้ง3สูตรนี้แล้วเดินต่อนะครับจะกี่งวดก็ช่างแต่ขอให้เดินต่อ1 2 4 9นะมาดูสูตรที่2ครับ สูตรที่2คือสูตรนี้ ไหมครับ และในชื่อคลิปนะครับไปย้อนดูได้ใครอยากรู้วิธีคำนวณใครอยากรู้ว่ามันมายังไงนะครับสูตรที่2ได้6 7 9 0เขียนมันลงไปครับทุกคน6 7 9 0นะครับมาดูสูตรที่3คือสูตรนี้ครับ นี่นะครับสูตรนี้นะ สูตรที่3นะครับ ปึ๊บ1เมษาครับได้9014เขียนลงไปครับ 9 0 1 4นะครับจะมาไม่มาไม่รู้นะครับมาดูชนตัวเดียวคือตัวไหน1ไม่มี2ไม่มี4ไม่ใช่9ครับ9ครับ9นะครับ แล้วนะครับ ตัวเดียว9มาดู <laughs> คน มาดูดับ มันมีไหม ดูดับ จะไปชนกันไหมกับดับ หลักหน่วย ไม่มี9ครับ หลักหน่วยเดินจริงนะไม่มี9นะครับทีนี้ ถ้ามันมาจริงๆ เอาไปตัดแต้ม นะครับ งวดแรกไอ้ คลิปก่อนตอนหลัก10นะครับผมเอาหลัก10ไปตัดแต้มให้นะครับนี่ผมก็จะตัดแต้มแบบ ทีละอัน เขียนแบบนี้เลยนะครับ09 19 29 39 49 59 69 79 89และ99นะครับแต้มรวมตัวนี้นะครับ นี่1 3 4 5 6 0นะครับ1 3 4 5 6 0 1 3 4 5 6 0เปิดมาหน้านี้ไว้ก่อน เดี๋ยวงง นะ อันไหนเข้าแต้มอันนี้แต้ม9ไม่มีอันนี้0 อันนี้เทียบแบบนี้มันดียังไงครับทำไมถึงเทียบแยกเนื่องอ้าวถ้าหลัก10หลุดถูกต้องไหมครับถ้าหลัก10หลุดโป้งเลย นะครับใช่ไหมถ้าหลัก10หลุดหลักหน่วยเทียบชนทั้งหมดเนี่ยมันเข้าก็อยู่ในชุดนี้ถูกต้องไหมครับแต่ถ้ามันเข้าทั้งหลัก10หลักหน่วยก็คือจบ นะครับ อันนี้1แต้ม2 9 3 9 2แต้มไม่มี นะครับ2แต้มไม่มี4 9 3แต้มมี นะครับ5 9 4แต้มมี6 9 5แต้ม7 9 6แต้ม8 9 7แต้มไม่มี9 9 8แต้มไม่มี มีแค่นี้ครับตรงตรง ตรงๆนะครับถ้าใครจะแคปถ้าไม่สนใจหลัก10ถ้าไม่ชอบหลัก10นะครับก็แคปไปในตัวนี้ถ้าไม่ชอบหลัก10และชอบหลักหน่วยที่ผมประกบกันให้ทั้ง3สูตรชนตัวเดียว ถ้ารูด9ก็จะมีทั้งหมด10ชุดตรงๆไม่ต้องกลับ นะครับใครดับไม่ดับผมไม่รู้นะครับผมว่าไปตามสูตรนะครับผมว่าไปตามสูตรมันอาจจะไม่ตรงใจกับหลัก10นะครับหลัก10มันก็มี3กับ0ถูกต้องไหมครับแต่ตัวรองมัน นะครับตัวรองชุดเต็มมัน นะครับไปย้อนกลับดูได้นะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่ไปย้อนกลับดูนะครับรอผมสรุปให้ตอนบ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าและผมขอให้ทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับโชคดีมีชัยนะครับขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนทุกท่านนะครับนะขอให้มีประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับจนจบคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมนะครับคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมนะขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ